สวัสดีครับผม สวัสดีครับ รถเดิมๆออกที่ไหนก็ออกได้นะครับ รถแต่งไว้ใจผม Eddy นะครับผม วันนี้ฮะเราอยู่ที่โชว์รูมนะครับผมFord Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผมยอดขายอันดับ1 6 ปีซ้อนนั่นเองนะครับผมนี่ฮะสำหรับวันนี้ผม Eddy ฮะพาไปชมคันนี้ครับผมกับคันนี้นะ ไม่ค่อยจะมีคนมารีวิวเท่าไหร่นะครับผมกับตัวนี้เป็นกระบะ นะครับผมนี่ฮะเป็นกระบะแคปเกียร์ออโต้นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมว่าคันนี้สีอะไรแล้วแต่งอะไรบ้างนะครับผมทุกคนครับไปชมพร้อมกันครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Eddy Ford อีกแล้วนะครับผม สวัสดีครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมรบกวนนะฮะทุกคนครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมหรือว่ากด Subscribe ผมสักนิดนึงนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆในการติดต่อกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมพามาชมคันนี้ครับผมกับคันนี้เลย เป็นกระบะแคปเกียร์ออโต้นั่นเองครับผมนี่ฮะหล่อๆแบบนี้กับกระบะแคปเกียร์ออโต้นะครับผม ไม่ค่อยมีคน ขายเท่าไหร่นะครับสำหรับคันนี้ฮะ รถลูกค้านะครับผมอยู่สกลนครนะครับผมรถพี่จอยนะครับผมสำหรับคันนี้นะฮะ ยังไงก่อนไปส่งรถกันผมก็มาขอรีวิวก่อนดีกว่านะครับผมว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะครับสำหรับอันดับแรกนะครับนี่ฮะ กับกระจังหน้านะครับผมของเขาเปลี่ยนเป็น FORD นะครับผมเป็นตัวสีแดงแล้วก็ข้างในเป็นสีดำนะครับผมนี่ฮะ ข้างในเป็นสี ดำข้างนอกเป็นขอบสีแดงเนาะแบบนี้นะครับผมแล้วก็ กระจังหน้าตรงนี้นะครับผมนี่ฮะจะเป็นแสงไฟได้นะครับผมเป็นแสงไฟได้นะสำหรับตรงนี้นะครับผม นี่ครับผม แล้วก็มีสติกเกอร์ เป็นเหมือนอะคริลิกสิเป็น Ranger นะครับผมนี่เลยครับผมแล้วก็ตัวนี้นะฮะ XLT กับ XL Plus ที่แตกต่างกันคือ XLT เนี่ยของเขาเนี่ยจะมีไฟหน้าโปรเจคเตอร์ให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่า XL Plus เนี่ยตัวนี้จะไม่มีเนาะแต่ไม่เป็นไรครับบางคนลูกค้าเนี่ยก็สามารถไปแต่งเพิ่มเติมได้นะครับผมเป็นในส่วนของไฟหน้า Mustang นะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับนี่ฮะ ครอบไฟหน้านะครับผมครอบไฟหน้าสวยๆแบบนี้ นะฮะเป็นสีดำด้านนะครับผม นี่นะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับ XL Plus ของเขาจะมีไฟตัดหมอกให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับนี่เลย ฮะจะมีไฟตัดหมอกให้มาเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผม นี่ฮะ แล้วก็มาถึงด้านข้างกันดีกว่านะครับทุกคนครับผมสำหรับด้านข้างตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นคิ้วขนาด 6 นิ้วแบบมีหมุดนะตัวนี้มีหมุดบางคนสอบถามมีหมุดไม่มีหมุดแตกต่างกันคือตัวนี้ครับผมนี่ฮะมีหมุดกับไม่มีหมุดนะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับผม จัดล้อนะครับผมลายยอดฮิตอีกหนึ่งลายนะครับผม ก็คือเป็นลายดอกไม้นะครับเป็นลายดอกไม้ 265 60 R18 นะครับผมกับลายดอกไม้นะฮะยางเป็นลายฮันคุกตัวนี้เป็นดอก AT นะครับผมฮันคุกตัวนี้เป็นดอก AT นะฮะ นี่ครับ นี่ฮะ ดูดอกสวยๆแบบนี้นะครับผม นี่ครับ นี่ฮะของเขาเป็นเครื่อง 2.2 เกียร์ออโต้นั่นเองนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็ของเขาเนี่ยจะมีในส่วนของไฟเลี้ยวที่หูกระจกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ นี่ฮะกระบะแคปสวยๆแบบนี้นะครับสีเทาดำนะครับกระบะแคปสีเทาดำนะครับผมไม่ค่อยมีคนเห็นเท่าไหร่นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ นี่ฮะ พร้อมด้วยคิ้วกันสาดนะครับผมแล้วก็มี ราวหลังคาด้านบนนะครับผมนี่ฮะ ตัวนี้รถไม่ได้ยกอะไรทั้งสิ้นนะครับผม เป็นขอบ18นิ้วนะครับผมนี่ฮะทุกคน เดี๋ยวไล่มาถึงด้านหลังนะครับสำหรับตัวนี้นี่ฮะ ล้อลายดอกไม้ตัวนี้ไม่ใช่สติกเกอร์ไม่ใช่เป็นล้อขอบขาวนะ นี่ฮะ ตัวนี้ไม่ใช่ขอบขาวนะครับผมบางคนจะเอาขอบขาวบางคนก็ไม่เอาเนาะแล้วก็ตัวนี้มีฝาปิดถังน้ำมันมาด้วยนะครับผมแล้วก็ใส่เพิ่มเติมมาในส่วนของ roll bar นะครับผมตัวนี้ใส่เพิ่มเติมมาในส่วนของ roll bar นะครับนี่เลย roll bar ตัวนี้เป็นงาน Outlander นะครับผมสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับแบบนี้นะพร้อมด้วยนี่ฮะการ์ด กันไฟท้ายนะครับผมพร้อมด้วยครอบมือเปิดแบบปลายดาบนะครับ นี่ฮะ ครอบมือเปิดแบบปลายดาบนะครับผม นี่ฮะ นี่ฮะของเขาจะบอกเลยเป็นรุ่น XLT นะและรุ่นนี้นะฮะทุกคนครับผมจะมีในส่วนของนี่ฮะกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะสำหรับตัวนี้นะครับผม นี่เลยโอ้โห สวยงาม นี่ฮะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม สำหรับด้านในตัวนี้นะครับผมด้านในตัวนี้นะกระบะแคปเปิดได้กว้างขวางเลยทีเดียวสำหรับรุ่นกระบะแคปนะครับผม นี่นะครับแล้วก็ตัวนี้นะเป็น พวงมาลัยแบบ multifunction นะครับพวงมาลัยแบบ multifunction นะ นี่ครับ นี่ฮะเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะนี่เลย โหสวยงามนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองขึ้นไปชมให้นะ นี่ฮะพอเปิดขึ้นมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมหน้าจอนะของเขาเป็น sync นะครับผม นี่นะฮะเห็นไหมพอใส่เกียร์ถอยหลังปุ๊บเนี่ยมีกล้องติดตั้งเพิ่มเติมมาแบบนี้ได้เลยนะครับผมตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมเป็นกระบะแคปเกียร์ออโต้เนาะเห็นไหมระบบแอร์ของเขานะครับผมฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นเหมือนพัดลมแอร์นะครับผมส่วนฝั่งขวาตรงนี้จะเป็นเหมือนอุณหภูมิแอร์นะครับผมแล้วก็ ปุ่มตรงกลางเนี่ยจะเป็นสวิตช์แบบ กดปิดเปิดได้ตรงนี้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับผมเครื่องยนต์ 2,200 ซีซีนะฮะสามารถทำงานร่วมกับเกียร์ 6 สปีดเป็นแบบเกียร์ออโต้นะครับผม นี่ฮะแต่ว่าตัวนี้ยังไม่เป็นเบาะหนังนะครับผมเนี่ยตัวนี้ไม่เป็นเบาะหนังนะ นี่นะครับดูภายในของเขาดูหรูหราเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้นะครับผม แล้วก็นี่ฮะพวงมาลัยของเขาจะเป็นแบบ multifunction แล้วก็มี cruise control ไว้สำหรับเดินทางไกลนะครับผม ฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับผมจะเกี่ยวกับในส่วนของ infotainment ต่างๆนะครับผมเปิดปิดหน้าจออะไรต่างๆเนาะระบบเพลง นะฮะแล้วก็นี่ฮะเมนูของเขาจะเป็นภาษาไทยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ในส่วนของตัวนี้เนาะจะมีในส่วนของ นี่ฮะ พับกระจกไฟฟ้านะครับผมแล้วก็ปรับกระจกไฟฟ้าได้นะฮะแล้วตัวนี้เป็นตัวปรับไฟหน้าออโต้นะครับผมเวลาบิดมาฝั่งขวาสุดเนาะก็เป็นไฟหน้าออโต้เลยทีเดียวสำหรับตัวนี้นะครับผมแล้วก็บางคนจะหาที่เปิดฝาถังน้ำมันไม่เจอนะฮะก็จะอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับผมนี่ฮะ ที่ข้างประตูได้เลยนะครับผมกดล็อกตรงนี้แล้วก็ถังน้ำมันจะเปิดได้เลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ รถสวยๆหล่อๆแบบนี้นะครับผม นี่ฮะกับผม Eddy Ford นะครับเป็นเจ้าของได้ไม่ยากนะครับผมกับตัวนี้นะครับ โอ้โหหล่อๆแบบนี้นะครับผม อยากได้แบบไหนยังไงหรือว่าอยากจะแต่งรถแบบไหนทักแชทสอบถามผม Eddy เข้ามาได้เลยนะครับผม ยังไงแล้วนะครับก็ผม Eddy นะครับผมฝากช่องทางการติดต่อไว้สักนิดนึงนะครับผม โอเคเนาะ เดี๋ยวกลับมาเห็นหน้าสักหน่อยหนึ่งนะครับผมโอเคสำหรับผม Eddy นะครับก็ขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่อไว้สักนิดนึงนะครับผมกับรถ Ford แบบนี้นะครับผมกับผม Eddy Ford เนาะก็จะขึ้นไว้ให้ข้างบนนะครับผมเป็น Eddy Ford นะครับผมแล้วก็ช่อง YouTube เป็น Eddy NO.1 เนาะแล้วก็เบอร์โทร 0993966351 นะผมจะขึ้นไว้ให้ด้านบนตรงนี้นะครับผมยังไงแล้วก็ขออนุญาตนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมสักนิดนึงนะครับผมจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีในการติดต่อกันเนาะแล้วอยากให้ผมรีวิวรุ่นไหนก็ทักแชทสอบถามผมเข้ามาได้เลยนะว่าอยากได้แบบนี้หรืออะไรอย่างนี้นะครับผมอยู่ต่างจังหวัดเราก็สามารถไปส่งรถให้ได้ต่างจังหวัดนะครับผมแล้วก็ มีบริการไปส่งรถต่างจังหวัดแล้วก็ไปทำไฟแนนซ์ถึงต่างจังหวัดนะครับผมยังไง EP นี้ขอบคุณมากจริงที่เข้ามาติดตามชมกันนะครับขอบคุณครับ